ชิ้นแรกครับชิ้นแรกขอชิ้นแรกหน่อยครับ สรุปชิ้นแรกหยิบไปชิ้นใหญ่ที่สุดเลยหรือเปล่า
เอา
ฮัลโหล
ชิ้นแรกก็ชิ้นใหญ่สุดเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เดี๋ยวผมแอบไปดูก่อน อ๋อมาครับเสื้อก่อนดีกว่าเสื้อก่อนดีกว่าเสื้อจากแบรนด์ Power เซเว่น ครับผม อ่า
โอ้สวยด้วยคลาสสิกสุด
ครับผมเรากางให้ดูเลยไหมครับพี่ นี่ นี่ครับ
ๆโอ้สวยงามนะครับ
สวยงามครับ
คลาสสิกมาก Episode โฟร์
มา
A New Hope
ใครอยากได้เสื้อตัวนี้ครับผมจองบัตรรอบเรามารอใกล้ๆเวทีฮะ
ไซส์ L ครับ
ไซส์ L ไซส์ L ใครรู้ตัวไซส์ L ครับไซส์ L มาพี่อาร์ตครับเราตอบคำถามดีไหมหรือว่าเราจะยังไงดีครับพี่สำหรับเสื้อตัวนี้
ได้ตอบคำถามก็ได้
อ่าตอบคำถามดีกว่าพี่อาร์ตมีคำถามถามว่า
เอากูคิด
ครับพี่
โอเค เอายากเอาง่าย นี่นี่มีกี่รางวัลเนี่ย
มีเป็นร้อยเลยครับพี่ข้างหลัง
โอ้มีเป็นร้อยงั้นเอาง่ายๆเลย ใครทราบมั้งครับว่า Star Wars Episode แปด The Last Jedi เนี่ย ภาษาไทยชื่อว่า เอาไหนเอาไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกยกก่อนก็ได้พี่
อ่ะ
อ่า
เอาใหม่นะ หนึ่งสองโอ้โห
ใครดีครับพี่อาร์ตครับ
ซ้อมกัน ไม่เป็นไรมาร้อยให้เด็กก่อนแล้วกันอ่ะน้องมา
มา
นี่เป็นร้อยรางวัล
เชิญครับผม ดาร์ธเวเดอร์
ชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนี้ครับ
นีทอ่ะน้องนีทตอบตอบว่า
ครับผม
ปัจฉิมบทแห่งเจไดครับ
อ่าปัจฉิมบทแห่งเจได
ปัจฉิมบทแห่งเจได ถูกต้องนะคร
โอั
บโอเค
้ ถูกต้องครับผมรับเสื้อไปเลยครับแต่อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับแต่
เก่งมาก